สวัสดีครับ วันนี้ผมนายศุภณัฐ สินบุญนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้คำสั่งนะครับ scanf นะครับ ไปดูเลยครับคำสั่ง scanf นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้รับข้อมูลนะครับ จากคีย์บอร์ดนะครับ เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ในไลบรารีที่มีชื่อว่านะครับ stdio นะครับ .h นะครับ ตัวแปรของคำสั่ง scanf นะครับ มี int นะครับ มี float แล้วก็มี char นะครับ int นะครับ คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ float นะครับ คือข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ ส่วน char นะครับ คือข้อมูลที่เป็นอักขระตัวอักษรนะครับ รหัสคำสั่ง scanf นะครับ %c นะครับ รับตัวอักขระจำนวนหนึ่งตัวนะครับ %d นะครับ รับค่าเลขจำนวนเต็มนะครับ %f นะครับ รับค่าเลขทศนิยมนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ %s นะครับ รับชุดข้อความนะครับ อยู่ในวงเล็บ string นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเข้าไปในโปรแกรมเพื่อทำให้ทุกคนดูนะครับ นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมต้อง change dir ก่อนนะครับ มาที่ drive C นะครับ TC นะครับ แล้วก็หา TP15 นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็มาที่ new นะครับ อย่างแรกก็คือ header file นะครับ include นะครับ stdio นะครับ .h นะครับ include นะครับ conio นะครับ .h นะครับ void main ครับ ปีกกาเปิดนะครับ ตามด้วย clear screen นะครับ ตรงนี้นะผมใช้เป็นคำสั่ง int นะครับ เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ int นะครับ แล้วก็ตัวแปรนะครับ ผมใช้เป็น x y แล้วก็ z นะครับ ก็ semicolon นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเขียนคำสั่งเพื่อให้หน้าจอมันแสดงผลนะครับ printf นะครับ input นะครับ input นะครับ เป็นการนำข้อมูลเข้ามานะครับ input number นะครับ input number ก็พระเอกของเราครับ scanf นะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เพราะว่าเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็ตัวแปร x นะครับ slash n ลงมานะครับ ต่อไปจะเป็นตัวแปร y นะครับ input number นะครับ scanf นะครับ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เครื่องหมาย and นะครับ ก็ตัวแปร y นะครับ ก็วงเล็บปิดแล้วก็ semicolon นะครับ ก็จะเป็นตัวแปร z นะครับ เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ผมจะเอา x นะครับ คูณด้วย y นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของคำตอบนะครับ printf นะครับ slash n ลงมานะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ d นะครับ ตรงนี้เป็นตัวแปร z นะครับ ก็คำสั่ง getch นะครับ ต่อไปเราก็ลอง compiler ดูเลยนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาเลข 60 นะครับ 60 นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาเลข 50 นะครับ แล้วก็มาดูคำตอบเลยครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ครับ ได้ 3,000 นะครับ แสดงว่าเราใช้คำสั่ง scanf ได้ถูกต้องแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็จบการสอนคำสั่ง scanf เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม